เส้นทางบ้านโนนไปบ้านกุดขนวนครับ เบิ่งรถ
เอื้อยขี่กายบีบแตรใส่ก็บ่หันเบิ่งเนาะ
นี่ละ จากบ้านโนนมาบ้านกุดขนวน
เจ้ยอย่าฟ้าวแซงขึ้นมาเด้อ
ไป เขียวชอุ่มดีอยู่ป่าอ้อยก็ได้
อ๋อ
ป่าอ้อย ปีนี้ฝนดีอยู่ครับ อ้อยงามอยู่
พูดอยู่รีพอร์ตเลย เนี่ยนี่เลย
โอ้หม้องนี้หว่านข้าวเสยว่ะ
ฮัลโหลเอื้อย <laughs> ขี่กายบีบแตรใส่ก็บ่หันเบิ่งเลยเนาะ <laughs>
นี่
สภาพเป็นจั่งใดคือได้นอนอยู่อู่
จากบ้านโนนมาบ้านกุดขนวนครับ
ว่าสิเข้ามากิน มากินมันว่าหาซื้อเนื้อก็บ่ได้จั่งว่าได้ซื้อลาบ เรือนพ่อใหญ่
มาฮอดแยกหนองแสงแล้ว
ลาบงัวเดี๋ยวกลับคืนเข้าไปสิไปกินข้าวหั้นล่ะ สั่งแล้วสั่งแล้วซื้อแล้วแล้วก็เลยกลายเรือนเอื้อยนั่นล่ะก็เลยว่าอยู่นั่น
ฮอดแยกบ้านหนองแปน
เดี๋ยวเข้าไปถามมันก่อนมันทันได้มาเพราะว่าฝนตกห่ำซะเดี๋ยว
โอ้ป่าอ้อยกำลังงาม
โอ้ยเงิดหลาย อ่าเอื้อย
ฮอดหนองแสง
ขับรถอยู่
มีหน่อยโอ้บ่ได้บีบแตรใส่มีหน่อยไหม
เอาอยู่ไส
บีบจักบาทแหน่
เขาเลยสิตื่นวัยรุ่น
ตื่นยัง หัวไปจ่าหอยตอนนั้น ระวัง โค้งแล้วสะพานบ้านเราแล้ว โอ้ยก็สิบีบนั่นแหละ
เอาบีบเฮาขอทางเข้าบ้านแหน่เด้อ ประมาณนี้ ค่ะนี่
เข้าบ้านขนวนแล้วครับเข้าบ้านกุดขนวนแล้ว แหมบ่ได้กดเงิน
โอนก็ได้ดอก เงินเดือนก็ทันได้มีอยู่ เมียตีก็ออกลูกล่ะ
เข้าบ้านเราแล้วขี่ค่อยค่อย
เอาเฮ็ดทางขยายทางตินี่
มันฮอดบ้านแล้ว โรงเรียนบ้านกุดขนวน เรียนอยู่นี่ล่ะผมก็ได้ แก้วระวังนะแก้ว
เอื้อยแขแต่เมียไอ้ตาให้มันโดดเลย
มันบ่เห็นเดะทางหลัง อ๋อ คือเข้าเส้นนี้
เอาเส้นนี้นะ บ่อยากพาเฮียนพยาบาล คือว่าแล้ว
เดี๋ยวนะ ยิงไว้ก่อนเด้อ รถผู้ใดล่ะ เบิ่งเด้อ เป็นรถผู้ใดล่ะ
ป้าคือผู้หญิงขับรถวะ บ่ขูดเดะเนาะ โอ๊ย
เส้นทางลัดมาคุ้มท่าเดื่อ
กลุ่มผู้สาว
เอากระจกขึ้น
ท่าเรือ
ผู้ใดว่าหั้น
บ่รู้ ขับ Isuzu
บ่ บ่แม่นบ้านเราดอก
ซอยเขาเรือนคันเป็นเส้นกลางบ้านมันสิหลุมหลายก็เลยบ่อยากไปพี่น้องเอ้ย ยืนอันนี้เนาะเจ้านี่แม่ใหญ่อันนี้
เอาลงเฮ็ดหยัง
โอ้
ฮอดเรือนอ้ายสิโต แยกเรือนอ้ายสิโต
บ้านพี่อดุล
ฟ้าฝนสิตกอีกตอนนั้นมืดมา แล้ว
Slow motion ก่อน จะเข้าบ้านแล้ว
ฮอดเรือนแล้วครับ อย่าบีบ โอ๊ย จักสิบีบเฮ็ดหยังเนาะ
เอาเราฮอดบ้านอย่างปลอดภัยเดะ
ฮอดเรือนจุดหมายแล้ว โอเค แพรวถอยรถแบบใหม่กันนะแพรว ถอยชิดทางพี้
เอาเราสิจอดโดนอยู่ติจอดคราวเดียวเราก็จะไปนาอยู่
เอาของลงมัน